ขยับไปดูการปฏิบัติการนะครับสำหรับการรื้อซากตึกสตงที่ถล่มแม้ว่าจะเป็นช่วงวันหยุดยาวในช่วงเทศกาลสงกรานต์แต่ว่าแน่นอนแล้วครับว่าทีมเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการรื้อซากตึกไม่ได้หยุดนะฮะทำงานต่อเนื่องนะครับที่ตึกสตงถล่มโดยตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาคุณผู้ชมครับเมื่อคืนนี้นะครับได้ทำการขุดเจาะเพื่อค้นหาร่างผู้ประสบภัยตลอดทั้งคืนครับ ภารกิจรื้อถอนซากอาคารสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินนะครับเพื่อค้นหาผู้ประสบภัยที่ติดค้างอยู่ภายในยังคงเดินหน้าต่อเนื่องเป็นวันที่ สิบแปด ครับโดยเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาครับเจ้าหน้าที่ได้หยุดใช้เครื่องจักรขนาดใหญ่ไประยะหนึ่งเพื่อพักเครื่องหลังจากที่ปฏิบัติการรื้อซากตลอดทั้งคืนจากนั้นครับทีมวิศวกรทีมค้นหาและสุนัขเคนายเข้าไปตรวจหาผู้ที่อยู่ภายในซากอาคาร โดยมีรายงานครับว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่พบร่างที่ติดอยู่ภายในอาคารสตงอีกสองร่างโดยยังไม่ทราบเพศและพบชิ้นเนื้อ ยี่สิบสี่ ชิ้นโดยตัวเลขนี้ครับยังเป็นตัวเลขไม่เป็นทางการนะครับซึ่งทั้งหมดพบที่บริเวณโซน สี่ โดยได้มีการลำเลียงทั้งหมดออกไปส่งไปยังนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจแล้วซึ่งขณะนี้ครับการทำงานของรถเครื่องจักรมุ่งเน้นไปที่โซน สี่ เพราะว่าบริเวณดังกล่าวเป็นจุดที่ถูกสันนิษฐานครับว่าจะเป็นจุดที่มีผู้ติดค้างมากที่สุดซึ่งบริเวณดังกล่าวมีเหล็กเส้นจำนวนมากจำเป็นต้องใช้อุปกรณ์ตัดเหล็กด้วยแก๊สเข้าไปในพื้นที่ส่วนประเด็นเรื่องของแสงไฟที่พบในโซน บี ล่าสุดเจ้าหน้าที่เนี่ยขุดเข้าไปจนพบว่าเป็นเศษกระจกที่กระทบกับแสงครับและบริเวณนั้นก็ไม่พบมีผู้สูญหายสำหรับรายงานตัวเลขผู้เสียชีวิตจากทางกรุงเทพมหานครเมื่อเวลา สิบนาฬิกานะครับผู้เสียชีวิต สี่สิบสี่ รายบาดเจ็บ เก้า รายอยู่ระหว่างการค้นหา ห้าสิบ ราย ขณะที่ศาสตราจารย์กิตติคุณดรวรศักดิ์กดกนุกุลชัย ราชบัณฑิตวิศวกรโครงสร้างชาวไทยนะครับผู้บริหารมหาวิทยาลัยและศาสตราจารย์กิตติคุณของสถาบันเทคโนโลยีแห่งเอเชียอาจารย์ได้โพสต์ข้อความครับระบุบอกว่าบทสันนิษฐานสุดท้าย แปด วินาทีวิกฤตของตึกสตงการวิบัติของอาคารสตงซึ่งทำสถิติโลกใหม่จากแบบแปลนตัวอาคารที่กำแพงรับแรงเฉือนเป็นปล่องคอนกรีตกระจายในอาคารเพื่อช่วยรับแรงสั่นสะเทือนจากแผ่นดินไหวแต่จุดที่น่าสนใจคือกำแพงรับแรงเฉือนไม่ตรงกับจุดศูนย์กลางของอาคารส่งผลให้เมื่อเกิดแรงสั่นสะเทือนแล้วอาคารมีการแกว่งไกวจะทำให้อาคารบิดตัวย้ำว่าการออกแบบให้ตำแหน่งปล่องลิฟต์เยื้องศูนย์สามารถทำได้แต่วิศวกรโครงสร้างต้องออกแบบให้กำแพงและเสาเนี่ยรับแรงบิดได้ โดยศาสตราจารย์กิตติคุณดรวรศักดิ์ยังได้ทำคลิปอธิบายกลไกการถล่มของอาคารสตงอย่างละเอียดอีกด้วยนะครับโดยสันนิษฐานจากคลิปวิดีโอสามแบบนะฮะจากคลิปวิดีโอสามนะฮะ แบบ slow motion ด้วยทฤษฎีการรับแรงบิดนะฮะพบว่า เมื่ออาคารบิดตัวทำให้โครงสร้างเนี่ยบิดตัวตามและเกิดแรงเฉือนต่อโครงสร้างในตึกครับซึ่งปล่องลิฟต์ที่ฐานรากของตึกเนี่ยจะเป็นจุดที่เกิดแรงต้านการบิดตัวมากที่สุดเมื่อรับแรงไม่ไหวจึงแตกร้าวก่อนที่จะพังถล่มเป็นจุดแรกแล้วจากนั้นครับกำแพงกับเสาชั้นล่างก็พังถล่ม ทีนี้เมื่อไม่มีกำแพงกับเสาชั้นล่างก็เหมือนกับอาคารเนี่ยกำลังลอยอยู่กลางอากาศแล้วก็ถล่มลงมาด้วยน้ำหนักของตัวตึกเองด้วยน้ำหนักของตัวอาคารเองทั้งหมดนี้ภายในแปดวินาทีครับ
อีกหลักฐานหนึ่งที่แสดงว่าการขาดของเสาสองต้นที่เราซูมมาได้จากคลิป มีลักษณะการวิบัติจากแรงบิด คือเสาถูกตัดขาดจากกันเป็นรูปปากฉลาม อาคารสตงหลังนี้เป็นอาคารที่โครงสร้างสร้างเสร็จสมบูรณ์ตั้งแต่เมษายนปีที่แล้ว เครนที่เห็นอยู่นั้นใช้สำหรับติดตั้งฟาสาดหรือกรอบกระจกรอบอาคาร เมื่อเกิดแผ่นดินไหว อาคารซึ่งมีความไม่สมมาตร เนื่องจากกำแพงปล่องลิฟต์ที่เป็น shear core อยู่ค่อนไปทางด้านหลัง จึงเกิดการโยกตัวพร้อมกับการบิดไปมาของอาคาร ทำให้กำแพงปล่องลิฟต์และเสาถูกบิดกลับไปกลับมาอย่างรวดเร็ว
ศาสตราจารย์กิตติคุณดรวรศักดิ์ยืนยันนะครับว่าการสันนิษฐานกลไกการเกิดวิบัตินี้เป็นไปตามหลักนิติวิศวกรรมโดยอาศัยหลักฐานและข้อมูลตามหลักวิชาการเท่านั้นครับไม่ได้มีอคติใดๆส่วนสาเหตุที่อาคารรับมือกับแรงบิดไม่ได้นั้น อาจารย์บอกขอไม่พูดถึงเป็นหน้าที่ของคณะกรรมการสอบสวนที่จะต้องหาข้อมูลต่อไป
ชมภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์สุดมันแบบราคาสบายกระเป๋า ลูกค้า เอ ไอ เอส ห้าสิบเก้า บาทต่อเดือน ลูกค้า True ดี แท็ก แปดสิบเก้า บาทต่อเดือน คอหนังต้องไม่พลาด